สวัสดีครับเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ วันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองปีหกห้าวันเสาร์ครับ สิบเอ็ดโมงสิบเก้านาทีแปดวินาทีแล้วนะครับ โปรนี้เขาเรียกว่าเป็นโปร ที่อยากจะให้เพื่อนสมาชิกที่อยากจะได้ไม้เข่งแบบ ใส่กล่องนะครับ ใส่กล่องนะ กล่องหนึ่งจะใส่ได้แค่ต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวจะ รอติดตามนะครับรอติดตามกันนิดนึงเพื่อสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอเข้ามากันเยอะๆนิดนึงนะครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับนี่ ambassador ครับลุงหมู สามารถ add ไลน์ได้เลยครับที่แอด kingpandurian นะครับแล้วก็เว็บไซต์ของเราคือ kingpandurian ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นตรงนี้ครับที่ทุกท่าน เรียกร้องกันมาเหลือเกินนะครับว่า อยากจะได้ไม่เยอะ <laughs> อยากจะได้แบบส่งลงกล่อง หมุนกล่องให้ดู นี่ครับหมุนกล่องให้ดูเทียบกับคนของเราเลยนะครับเทียบกับแอดมินของผมนะครับ กล่องสั่งทำพิเศษนะครับกล่องสั่งทำพิเศษ นะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอกันนิดนึงนะ โปรโมชั่นนี้เดี๋ยวให้ให้ทีมงานผมบอกอ่ะมายืนตรงนี้
สวัสดีค่ะ
พูดดังๆด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ยืนหน้ายืนข้างหน้า
เป็นหมอนทองรุ่นลงเข่งค่ะ ก็ต้นนี้จะความสูงประมาณเมตรห้าสิบถึงเมตรหกสิบเซนนะคะ
ครับ
ก็รุ่นนี้อ่าหนึ่งต้น พร้อมค่าจัดส่ง หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ แล้วพิเศษนะคะ มีพิเศษ แถมหมอนทอง ไซส์เล็กให้อีกสามต้นในกล่องค่ะ
ครับ
ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ รุ่นนี้จัดโปรถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
อ่าหรือหมดก่อน
ก็หรือว่าสินค้าหมดก่อนนะคะก็ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ
ต้อง
ของมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็
มีไม่เยอะมีไม่เยอะแล้วสวยด้วย
ค่ะสวย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ
สวยๆเป็นพุ่มนะครับดูบงดูใบนะครับ นี่นะ
นี่ค่ะใส่ในกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ใส่ในกล่องนี้เดี๋ยวลองอุ้มไปใส่ในกล่องให้เพื่อนเขาเห็นภาพเลยสินะครับวางไว้เฉยๆนี่ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่าเนี่ยเดี๋ยวจะใส่กล่องนี้ให้เลยนะครับเป็นกล่องที่ใหญ่จริงๆนะครับ
แล้วก็พิเศษ
แล้วก็พิเศษแถมให้อีกสามต้นในราคาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะ แบบรวมส่งไปแล้วเนี่ยนะแบบว่าส่งฟรีเนี่ยนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทแบบนี้ครับ
ลูกค้าจะได้ไปแบบ
หนึ่งพันสองร้อย บาทคุณฟังไม่ผิดครับอีกทีหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย บาท เท่านั้น ทุเรียนเข่งหนึ่งเข่งสวยๆ แถม ต้นเล็กถุงเบอร์เล็กให้อีกสามต้น ดูใบใกล้กาตาอ่าเดี๋ยวขอบคุณครับ <laughs> นี่นะครับ สวยๆแบบนี้ครับสวยๆแบบนี้นี่ดูใบ นะนี่ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทันทีตอนนี้นะครับต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้ามีจำนวนจำกัดมีจำนวนจำกัดครับอ้าวหยิบออกมาอีกทีหนึ่งหยิบมาอีกทีหนึ่งมีจำนวนกับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องต้องด่วนนิดนึงนะครับด่วนนิดนึงเพราะว่าเป็นสินค้าที่ผมเนี่ยจะส่งท้ายปีให้กับเพื่อนสมาชิกแบบสั่งซื้อลงลงกล่องแล้วนะครับสั่งซื้อลงกล่องแล้วนะครับ นี่สวยๆก็แบบนี้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
นี่ครับสมบูรณ์ระบบรากสมบูรณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
สามารถถือต้นได้แบบนี้แล้วนะครับสามารถถือต้นได้แบบนี้แล้วนะครับดูรอย นี่ขาอยู่นี่นะครับรอยอย่างนี้นะ รากสมบูรณ์พร้อมปลูกครับใครที่สนใจ หนึ่งพันสองร้อย บาทแบบนี้ ใส่กล่อง
อ๋อ
แถมให้อีกสามต้น แถมให้อีกสามต้นเป็นพันธุ์ทุเรียนหมอนทอง
ค่ะหมดเจ็ดแล้วก็ข้างๆเนี้ยค่ะ
นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆ
อ่าลูกค้าเคยมา
กับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับคือ
อ่าลูกค้าวิ่ง
หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทย
วิ่งสาม
หนึ่งต้นหนึ่งเข่งไก่สามถุง
อ่าพอถึงไฟแดงแล้ว
ใส่กล่องนี้ไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีจำกัดแล้วก็ผมขออนุญาตหมดเขตสิ้นปีนี้นะ หรือหมดก่อนนะครับผมไม่รู้อะไรหมดก่อนแหละเพราะว่าราคานี้เนี่ย คุ้มค่าแน่นอนนะครับราคานี้ใช้คำว่า คุ้มค่า ถูก และดี และส่งฟรีด้วยถูกดีส่งฟรีให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับรวบใบสมบูรณ์นะครับใบสมบูรณ์นี่ ดูมือดูมือ ดูมือผู้หญิงดีกว่ามือผู้หญิงมาวาง นี่มือผู้หญิงมาวาง เพราะว่ามือผมมันใหญ่นะเห็นไหม นี่นะครับ อ่ะเชียร์
ก็ สนใจรีบสั่งซื้อเลยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ สวยๆแบบนี้ซื้อก่อนได้ก่อนค่ะ
อ่า
ก็เป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ย
ปีใหม่นะใครอยากจะซื้อไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้เนาะ
จ้า ค่ะ สวยๆเลยค่ะ
ใครอยากไปฝากผู้ใหญ่ได้เลยนะครับแบบนี้แล้วก็ แถมมีต้นเล็กให้ปลูกอยากจะปลูกต้นเล็กอยากจะปลูกต้นใหญ่จัดไปครับเดี๋ยวเราจะแพ็คใส่กล่องนี้ไปให้อย่างดีนะครับกล่องอย่างดี
กล่องแข็งแรงทนทานค่ะ กล่องเราสั่งทำพิเศษนะคะรุ่นนี้
อ่ากล่องทางทำพิเศษใหญ่ๆส่งหันด้านข้างให้ดูอ่าตีแบรนด์ตีโลโก้หมดนะครับตีแบรนด์ตีโลโก้หมดนะ
แข็งแรง
แบบนี้นะครับนี่ดูด้านนี้ข้อมูลการติดต่อมีหมด นี่ครับแบบนี้สวยๆแข็งแรง อ่าเดี๋ยวให้น้องผมอีกคนนึง บอกหน่อย อับดุลเอ้ย อับดุลเอ้ยอยู่ไหนนี่หันมามองกล้องหน่อยเร็ว <laughs> จับป้ายอยู่ป้ายตั้งไม่อยู่นะ <laughs> ป้ายตั้งไม่อยู่นั่งจับป้ายอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับบอกได้เลยครับว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทเซตนี้เป็นเซต เอ่อที่คุ้มค่ามากๆนะครับ หนึ่งต้น สวยๆระดับสวยๆเลยแล้วก็แถมให้ต้นรุ่นใหม่นะครับพร้อมปลูกนะรุ่นนี้คือพร้อมปลูกนะครับนี่ พร้อมปลูกนะครับรุ่นใหม่พร้อมปลูก ให้ไปอีกสามต้นในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศ ย้ำนะครับส่งฟรีทั่วประเทศยืนเทียบกับแอดมินผมนิดนึงอ่ะเดินเข้ามาในกล่องเลยเราอ่ะ เดินเข้ามาในกล่องเลยมันใหญ่แค่ไหนนี่เข้าไปในกล่องได้นี่กล่องสั่งทำพิเศษนะครับกล่องสั่งทำพิเศษสำหรับกล้าพันธุ์ทุเรียนนะ หนึ่งพันสองร้อย บาท แค่คิดค่าส่งอ่ะก็โอ้โหมโหฬารแล้วของมีน้ำหนักสูงนะครับแถมให้อีกสามต้น และเป็นระดับหัวไม้นะครับเป็นระดับหัวไม้เป็นแบบไม้เกรดดีเป็นแบบ ไม้ดีอ่ะนะผมพูดเลยเราให้ของดีส่งท้ายปีสำหรับคนที่สั่งซื้อลงกล่องกับผมรุ่นนี้ นะครับใครจัดได้จัดไปกับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้หมอนทองนะครับรากสมบูรณ์ยกยกเข่งหน่อย ยกต้นหน่อย เอ๊ยกได้แบบนี้รากเดินพร้อมปลูกครับไม่ต้องคุยมากนะครับพร้อมปลูกเลย ใบกลางๆกันแบบนี้นะครับกับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับนี่ ambassador ของเราลุงหมูครับ add ไลน์ได้ที่เว็บไซต์นะครับหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้ kingpandurian ดอท คอม นะครับ หรือ add ไลน์ได้เลย add ไลน์ตรงที่คุณเห็นตรงในภาพนี้นะครับอยู่ตรงปุ่มหน้าคุณแล้ว คนท่านที่ดู Facebook อยู่ตรงปุ่มหน้าคุณแล้วคุณกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินผมท่านนี้ก็จะคอยสรุปสั่งซื้อให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ เพื่อสมาชิกที่ดูทาง YouTube นะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้อีกทีนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีปุ่มที่ YouTube นะครับ กับเราลุงหมูต้นไม้สนใจโทรเบอร์อะไรอ่ะถ้าอยากเล่นไลน์ไม่ถูก
ศูนย์หกสามหกห้าเจ็ดสี่เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ช้าๆดังๆ
ศูนย์หกสามหกห้าเจ็ดสี่เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
แอดมินอะไร
แอดมินจอนค่ะ
แอดมินจ้อนนะครับ กับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะจะมอบให้เป็นการส่งท้ายปีจริงๆสำหรับเพื่อสมาชิกที่สั่งซื้อลงกล่องและอยากได้เข่งอยากได้โตๆผมจัดให้ครับแค่ปกติเนี่ยต้นเดียว หนึ่งพันสองร้อย บาทก็ว่าคุ้มแล้วผมแถมให้อีกสามต้นเขาเรียกว่าโคตรของโคตรของโคตรโคตรคุ้มครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศหนึ่งเข่งสวยๆแบบนี้กับอีกสามต้นใส่กล่องระดับพรีเมียม ขอสโลแกนนิดนึงมาอยู่ตรงนี้ ดังๆด้วย
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ
อีกทีขอนี้ดิ
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ สวยจริงๆอ่าโผล่มาแล้วนะครับ